สวัสดีครับ วิดีโอสอนชุดนี้ผมก็จะพามารู้จักกับคอนเซปต์ ของ C Sharp แบบ โอ โอ พี นะครับ ก็จะมี สาม ตัวนะครับ มี encapsulation ก็คือ การซ่อนข้อมูลนะครับ ตัวนี้ inheritance การสืบทอดข้อมูล polymorphism การปรับเปลี่ยนข้อมูลนะครับลองดูซิว่า มันใช้งานยังไงเวลาเราเขียนโปรแกรมจริงๆแล้วนะครับ อ่ะ ผมจะขอปิดปิดหน้านี้ไปก่อนนะครับ โอเคปิดให้หมดเลย นะครับ ทำการสร้างคลาสมาใหม่นะครับ คลาสแม่คลาสลูก นะครับ คลาสแม่ชื่อว่า mothers mother เขียนยังไงอะ อ่ะ mother นะครับ คลาสแม่เนี่ย มี property นะครับ public นะครับ มี property ที่ชื่อว่า อะไรดี colors string นะครับ color เท่ากับ aqua นะครับ สีแบบใสๆหน่อย aqua อ่า เป็น public นะ ต่อไป color body ว่ะ สีตัวเป็นสี aqua นะครับ ต่อไป อันนี้เป็น private บ้าง private นะครับ string นะครับ colors อ่า eye เขียนยังไงอะ eye เงี้ยเหรอ เท่ากับ blue มีสีตาเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะเป็น public กับ private นะครับ สองตัวละ นะครับ คราวนี้เนี่ย ผมจะเรียกใช้แล้วสร้างอีกคลาสหนึ่งขึ้นมา คลาสลูกนะครับ ชื่อว่า son อ่า คลาสลูกชื่อคลาส son นะครับ อ่า อ่า คลาส son ก็มีการเรียกใช้คลาสแม่ ก็อะไรครับ mother นะครับ เท่ากับ new mother นะครับ อ่า ได้คลาสแม่มาแล้ว คราวนี้ผมจะเรียกใช้ สีตัวกับสีตานะครับ ลองดูครับ m จุด อืม ไม่ได้เลยเหรอ อืม เอ่อ ใช้ method class sun ใช้ method public นะครับ void method ไม่มีการ return ค่า void get color color body นะครับ อ่ะ ไปดึงมาจากคลาสแม่นะครับ m dot นะครับ มันจะได้แค่ color body สังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ย color eye จะไม่ได้เพราะว่าเราประกาศเป็น private นะครับ มันก็เลยไม่มีค่าให้เราได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละครับคือคำสั่ง public กับ private private เป็นการซ่อนข้อมูลนั่นเอง เป็น encapsulation นะครับ ในการซ่อนข้อมูลเอาไว้ ไม่ยอมให้คลาสอื่นที่เรียกไปอ่ะมองเห็นหรือใช้งานได้นะครับ อันนี้คือการใช้งาน encapsulation นะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็เรียกได้แค่คลาสตัวนี้นะครับ Sun ก็มี property กัน public อ่า string นี่เป็น body นะครับ ยังไม่กำหนดค่า แล้วก็ให้มันกำหนดค่าตรงนี้ ไปเรียกมาจากคลาสแม่นะครับ body ไม่ใช่ this dot body เท่ากับ m dot color body นะครับ โอเค ไปเรียกมาจากคลาสแม่นะครับ ก็จะได้สีที่เป็นสีของคลาสแม่มา ก็คือ aqua นะครับ สีใสๆ คราวนี้ไอ้สีตาเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับ สีตาไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็น private นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้แค่ตัวนี้ อ่า ให้ดูนะครับว่า public ก็คือเรียกได้ตลอด ใครใช้ก็เรียกได้ เนี่ย คลาสลูกเนี่ย มาเรียกใช้ก็ได้นะครับ color body ถ้าเป็น private เนี่ย นะครับ ถ้าเป็น private เนี่ย อ่า จะใช้ได้ต้องมีการสืบทอดข้อมูลเข้าไปนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึง encapsulation ก่อน การซ่อนข้อมูลจากภายนอกนะครับ ต่อไปผมจะพูดถึง เอาเอาทีละวิดีโอดีกว่านะครับ ให้เข้าใจแบบนี้ก่อน ก็คือว่าคลาสลูกเนี่ย จะเรียกใช้ได้ก็ต่อเมื่อเขาประกาศเป็น public แม้กระทั่ง method ก็เช่นกันนะ public void นะครับ set color body นะครับ แม้กระทั่งเอ public เนี่ย ก็เช่นกันนะครับ อ่า this dot color body เท่ากับ อ่า สี สีอะไรครับ สีชมพู pink นะครับ อันนี้ประกาศเป็น public ถ้าผมเป็น private รับรองเรียกไม่ได้ครับ sun นะครับ อ่าลองดูก็ได้นะครับ มีแค่ color body อย่างเดียว ถ้าผมประกาศตรงนี้เป็น public เมื่อไหร่นะครับ ปั๊บ มันจะมีให้ขึ้นแล้วนะครับ นี่ set body เห็นไหมฮะ ก็จะสามารถเรียกใช้ได้แล้วนะครับ นี่คือหลักการของ โอ พี ข้อที่หนึ่ง การซ่อนข้อมูลจากภายนอกนะครับ โอเค เอาคร่าวๆให้เราเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ